พนมมือ นะครับสวดพร้อมกันนะครับ ยันดานิเมกตังปุญญัง บุญใดที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วณกาลบัดนี้ เตนาเนนุตติเสนะจา เพราะบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำณกาลบัดนี้นั่นด้วย เพราะความอุทิศส่วนบุญอันนี้อันด้วย ยากาจิกุสลามยาสา ความปรารถนาอันใดอันหนึ่งที่เป็นกุศลของข้าพเจ้า สุเขนาสิชตังสดา จงสำเร็จโดยง่ายทุกเมื่อ ปารมินทมหาราชา ขอพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช สัพพสัมปัตติสิทธิยา จงมีความสำเร็จสมบัติทุกปวง เขมาปาดันจาปปนตัว จงถึงซึ่งบทอันเกษมคือพระนิพพาน เตสาสาสิชตังสุภา ขอความปรารถนาที่ดีงามของพระองค์ทั้งปวงนั้นจงสำเร็จเถิด
สาธุ